ชิบหายละ
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ทำไมเป็นอย่างงี้เนี่ย
เกิดแบบนี้ได้ยังไง
พวกเราโดนแน่ ๆ เลยว่ะ
เชี่ยเจ็บชิบหายสัตว์เอาไงต่อดีวะเนี่ย ผมไปก่อนนะพ่อ
ลืมอะไรหรือเปล่า
ฮะ
ทำไมไม่ป้องกันล่ะ
<sighs> รู้ได้ไงวะ ป้องกันละโว้ย เอาไงต่อดีวะเนี่ย ฉันโดนด่าแน่เลย
รับไปสิ ช่วงนี้เราคิดถึงเรื่อง social distancing บ้างนะ สองเมตรระยะห่าง
ออกมาพ่อเอาผมไปแล้ว
เรื่องนี้ก่อนทำอะไรก็คิดถึงหน้าพ่อกับพี่ไว้บ้างนะ
กูลมเสียเกิดก่อนไม่กี่นาทีเองไม่ต้องเรียกพี่เลยมั้ง ไปแล้ว
ไม่ใส่หรอก คนเรามันจะตายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอาล่ะทิว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใครเป็นคนฆ่าเพื่อนคุณทั้งสองคน
ใจเย็นๆสิครับคุณตำรวจ ไม่มีการฆ่ากันทั้งนั้น ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพราะผู้คนมักง่ายในสังคมต่างหากล่ะ
พูดอะไรไม่เห็นจะเข้าใจ วันนั้นน่ะ พวกคุณไปทำอะไรกัน
อืม วันนั้นผมได้นัดกินเลี้ยงที่บ้านของตุ๊แฟนของผม กับเพื่อนอีกสี่คนครับ
หืม แล้วสี่คนเนี้ย เป็นยังไงบ้างล่ะในสายตาคุณ
อืม อ่า คนแรก วรัตเป็นคนขี้ระแวงครับ เจ้าสะอาด แต่ค่อนข้างจะ hyper คนที่สอง เบนซ์ เป็นคนพูดน้อย สนิทกับตุ๊แฟนของผมมากที่สุด คนที่สาม อาร์ม เป็นคนขยันครับ ชอบหารายได้เสริมมาช่วยที่บ้าน คนที่สี่ เอฟ มันฉลาด เจ้าเล่ห์ ชอบเอาเปรียบ และพูดเอาตัวรอด และทุกอย่างเหมือนจะไปได้ด้วยดีครับ จนกระทั่ง
เฮ้ยพวกมึงกูทำเจลล้างมือกลิ่นผลไม้มาว่าจะลองขายดูพวกมึงว่าไงวะ
มึงไม่ลองขายบราวนี่หรือว่าน้ำพริกกากหมูดูวะกูว่าน่าจะขายดีนะเว้ยเห็นคนเขาขายเยอะ
เอากูจะขายอะไรเรื่องของกูคนจะทำมาหากินเนี่ยพวกมึงลองใช้
เชฟมึงไปร้านข้าวมันไก่สุริยามาเหรอวะ
เออทำไมวะ
เอ้าไม่มีคนที่ติดโควิดไปมานะ
เชี่ยกูขอโทษ
ไอเอฟ
อะไรเพื่อน
มึงจะติดปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ติดหรอกกูป้องกันตัว
มึงควรระวังตัวกว่านี้แล้วกักตัวไหม
เฮ้ยมึงจะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ทำไมวะเสียอารมณ์หมด คนก็แค่โพสต์ลอยๆไม่มีอะไรมายืนยันได้
โถเอ้ยพูดออกมาได้ว่ากันดีแล้วแต่มันก็ยังมีโอกาสปะวะข่าวมันไม่ปลอมหรอกคนแชร์กันเยอะขนาดนี้ ตายหมดแน่เลยเครียดโว้ย
เฮ้ยมึงคุยอะไรกันวะ
เอ้ยเคอุลตร้าแมนใครวะโคตรน่ารักอ่ะ
โอ้ยโต้
อุ้ยอย่างหนักอ่ะของใครวะ
ของกูเนี่ยตกลงหัวใครก็แตกเนี่ย
เฮ้ยตอนดึกไปทำมาม่ากินกัน
ไปไปดิ
เฮ้ยไอโควิดอ่ะสมมติถ้าเอฟมันติดจริงๆอ่ะเราจะรู้ได้ไงวะ เพราะว่าอาการแม่งเหมือนไข้หวัดธรรมดาเลยวะ
แต่มาสังเกตได้นะเว้ย อย่างหวัดธรรมดามันจะไม่ขึ้นไส้เท่าโควิด อีกอย่างนะเว้ย บางคนอ่ะแม่งแบบจมูกไม่ได้กลิ่นอีกด้วย
กูว่าข้ามเรื่องนั้นก่อนนะไอ้เหี้ยแต่พวกมึงคิดเหมือนกูว่าแบบ แฟนกูกับไอ้เบนซ์แม่งแปลกๆไอ้เหี้ย พวกแม่งไม่น่าใช่เพื่อนหรอก กูซีเรียสนะเว้ย
ใช่วะ
เฮ้ยใจเย็นดิวะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่มึงคิดก็ได้
จริง ไป ไม่มีอะไรหรอก ไปดีกว่า
มึงเล่นอะไรเนี่ย
กูว่าขวดมันพังว่ะ
ไหนวะ โอ้ยโอ้ยแสบว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะ
เป็นอะไรวะ
เกลียวเข้าหน้า
เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเฮ้ย
รู้สึกคลื่นไส้อาเจียนว่ะจมูกกูไม่ได้กลิ่นด้วย พยายามใส่ในเจลปะวะพวกกลิ่นหรือมะเขือเทศ
เออดีวะ
มะเขือเทศไม่ใช่ผลไม้ไม่เหรอวะ ไหนบอกเป็นเจลผลไม้กูแพ้มะเขือเทศ
บ้าละมันเป็นผลไม้ไม่ใช่เหรอวะ
กูว่าผักนะ
กูว่าผลไม้ว่ะ
กูว่าผักนะ
กูว่าผักว่ะ
ว่ากูจะตายแล้ววะหิวน้ำวะ
เอาไปเลยเพื่อน มึงก็พ่นอย่างเลยเนี่ยไอ
กูบอกว่ากูแพ้มะเขือเทศ
แล้วใครมากินน้ำมะเขือเทศวะ
เออนั่นดิ น้ำมะเขือเทศเนี่ยนะ
กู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 เจ็บแผลแป๊บนึง ตีพลาสเตอร์แป๊บ
เอ้า แล้วสรุปใครเป็นคนกินวะ
กูเองอะ ใครๆก็อยากผิวสวยปะวะ ไอเอฟ จริงๆมึงไม่ได้แพ้ใช่ไหม ไม่งั้นพวกกูคงรู้กันมาก่อนแล้วอะ มึงอะเป็นโควิดเนี่ยดิ
เออกูว่ามันติดแล้วแหละ
เออมึงอ่ะจะพาพวกกูติดกันหมดไอ้สัส
เอกับเอ็ม
เฮ้ย กูเชื่อเอฟ
กูเชื่อใจเอฟนะเว้ย
ถ้าไม่ต้องคอยตามแฟนกูอะมึงเป็นอะไรมากปะ
ไม่งั้นเราจะกลับบ้านแล้วนะ
มันทำได้ที่ไหนมันติดเคอร์ฟิว
โทรแจ้งตำรวจก็ได้
บ้าเปล่า มึงบ้าเปล่าอย่างนั้นก็โดนโต๊ะก็โดนด่าดิ
เฮ้ยพวกมึงใจเย็นก่อนเดี๋ยวกูไปเอามาม่าให้
นี่แหละ หนทางเดียวที่จะได้ออกจากที่นี่
มาม่าร้อนๆจ้า
เฮ้อ รอดสักที
นี่คุณจะบอกว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องสุดวิสัย และไม่มีการฆาตกรรมมันเกิดขึ้นเหรอ
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะว่าสุดท้ายแล้วข่าวร้านข้าวมันไก่มันก็เป็นข่าวปลอม ถ้านักข่าวมาสัมภาษณ์ผมนะ ผมจะใส่ให้ยับเลย คนสมัยนี้นะเอะอะเอะอะก็แชร์ข่าวตามกระแส แต่ไม่ไตร่ตรองกันก่อนเลย ปรับวิถีชีวิตให้เป็น New Normal แต่ก็ไม่ยอมปรับตัวเองไปกับโลกโซเชียลที่แม่งก้าวไกลไปทุกๆวันเนี่ย โดนข่าวปลอมหลอกกันทั่วหน้าเลยเนี่ย น่าตลกว่ะ คนปล่อยข่าวก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ พวกตำรวจก็ไม่รีบทำอะไรสักอย่างเลย การทำงานของพวกคุณน่ะช้ามาก กว่าจะมากว่าจะทำอะไร ชักช้าจนพวกผมตายไปสองแล้วนะ รู้หรือเปล่า
คุณน่ะพูดดีๆ เออาเออาก็พาดพิงถึงการทำงานของพวกผม อย่างนู้นก็บ่นอย่างนี้ก็บ่น งั้นเอางี้ไหม คุณกับผมมาถอดหน้ากากแล้วมาสืบสวนกันดีๆ ไม่ต้องนั่งห่างๆแบบ social distance แล้ว ใครอยากมานั่งตรงนี้ ใครนั่งแม่งก็หนาวหมดแหละ แอร์มันตกพอดี
หน้ากากผม ผมไม่ถอด ก็ถอดแล้วจะอะไรกันน่ะ
แล้วนี่นะ ผมไปถามเจ้าหน้าที่ตอนนั้นมาแล้ว คุณน่ะทำตัวแปลกๆตอนพวกเขาไปถึง กุมมือที่ไหล่ไว้ตลอดเหมือนมีแผล แต่พอเจ้าหน้าที่ไปหาก็หลบหน้า ไหนคุณลองเปิดไหล่ออกมาหน่อยสิ ผมจะได้ปิดคดีได้ว่าคุณน่ะทะเลาะกับเบนซ์เพราะตุ จนคุณทำร้ายเขาในที่สุด คุณมีบาดแผลที่เขาได้ฝากรอยกัดเอาไว้ใช่ไหมล่ะ เพราะตอนชันสูตรศพ ดูเหมือนว่าจะมีการใช้ฟันกัดอะไรบางอย่างอย่างแรงก่อนตาย เสียดายที่ ดี เอ็น เอ ตอนนั้นมันปะปนไปหมด คุณทิว คุณน่ะมีแรงจูงใจในการฆ่าเบนซ์มากที่สุดแล้ว แล้วที่วรัตตกบันได เพราะเขาไม่เห็นคุณกำลังฆ่าเบนซ์ใช่ไหมล่ะ
ว่าไงนะคุณตำรวจ
ฮัลโหล ครับ ด่วนเลยเหรอ รอดตัวไปนะทิว คราวหน้าคุณเสร็จผมแน่
พวกแม่งไม่น่าใช่เพื่อนหรอก
เชี่ยจะชิบหาย
หน้ากากผมผมไม่ถอดผมไม่ถอดผมไม่ถอดแล้วจะอะไรกันนะถอดแล้วจะอะไรกันนะ
เรียบร้อยแล้วนะ
เออขอบคุณมากนะเว้ยพี่ ได้ได้พูดตามที่บอกใช่ปะ
ช่วยพี่ได้อะตำรวจแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ